สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครอง วันนี้คลิปวิชาเตรียมความพร้อมก่อนอื่นครูสาวขอทบทวนคลิปที่แล้วก่อนนะคะเด็กๆเราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆคลิปที่แล้ว เกี่ยวกับธงชาติของประเทศในอาเซียนคลิปที่แล้วครูสาวสอนไปก็คือของประเทศ ลาวและพม่าส่วนวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ เด็กดีช่วยเหลือพ่อแม่เด็กๆจ๋าอยู่บ้านเด็กๆช่วยพ่อแม่ทำอะไรบ้างคะเด็กๆบางคนบอกว่ากวาดขยะ บางคนบอกว่า ถูพื้นบางคนบอกว่าซักผ้า บางคนก็บอกว่ากรอกน้ำใส่ตู้เย็น ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ ช่วยคุณพ่อถางหญ้า อันนี้ก็คือ การช่วยเหลือพ่อแม่ เล็กๆน้อยๆสำหรับ เรานะคะก็คือ ครูสาวจะสรุปให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งเช่น ช่วยแม่ถูพื้นล้างจานกวาดขยะ จัดเก็บรองเท้ากรอกน้ำใส่ตู้เย็น เช็ดจาน ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ทำยังไงคะเด็กๆช่วยคุณพ่อพรวนดินรดน้ำต้นไม้ ไม่ใช่เราเห็นคุณพ่อทำงานปลูกต้นไม้เราก็เป็นไงคะไปวิ่งเล่นไม่สนใจที่จะมาช่วยพ่อแม่ หรือว่าเด็กผู้หญิงบางคนพ่อแม่กำลังถูพื้นล้างจานตัวเองก็เป็นไงคะเด็กๆไปนอนเล่นเกมอย่างนี้ไม่ได้นะคะเด็กดีต้องช่วยเหลือพ่อแม่ ช่วยเฉพาะที่เด็กๆทำได้เล็กๆน้อยๆนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มเดิมของเราเตรียมความพร้อมให้เด็กๆเปิดหน้าที่37เด็กๆดู รูปภาพเกี่ยวกับการช่วยเหลือพ่อแม่เห็นไหมคะเด็กๆบางคนแม่ถูพื้นตัวเองก็เป็นไงคะ ช่วยคุณแม่ล้างจาน บางคนคุณพ่อขุดดินพรวนดินก็ไปช่วยคุณพ่อ ไม่ใช่ไป วิ่งเล่นหรือว่าไปนอนเล่นเกมอันนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆอันนี้ก็คือการช่วยเหลือพ่อแม่เล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ แล้วก็ครูสาวขอฝากการบ้านเด็กๆวันนี้ก็คือหน้าที่37แล้วก็หน้าที่ 38เกี่ยวกับคุณครูที่เด็กๆเคารพและก็ระบายสี แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็คือหนูรักประเพณีไทย เช่นการไปวัดทำบุญตักบาตร อะไรแบบนี้นะคะก็คือให้ระบายสีการบ้าน3หน้านะคะเด็กๆ37 38และ39ในหนังสือของเราเล่มเดิม คือเตรียมความพร้อม37 38 39อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ